อีกหนึ่งวิชาน่าสนใจครับที่อิตาลีนะครับ กัลโช่ เซเรียอานะครับในเวลาตี 2:45 นาทีครับทางหน้าของ AS โรม่าที่จะเจอกับทางด้านของเจนัวนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของการเจอกันหรือว่าสถิติ head to head เนี่ยเอาจริงๆแล้วช่วงหลังก็จะเน้นไปทางบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดในการเจอกันครับเป็นทางด้านของบ้านเจนัวนะโรม่ากับเจนัวเนี่ยเจ้ากันมา1-1ด้วยกันนะครับก็ต้องมาดูวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของโรม่าอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับสถิติของโรม่าในตอนนี้นะครับ5เกมหลังสุดของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแบ่งเป็นชนะไปถึง3เกมและเสมอ2เกมเท่านั้นครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเจ้ากับทางด้านโบโลญญามานะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆไม่แพ้ใครมาตอนนี้ก็ติดๆกันประมาณ 5-6 เกมเข้าไปแล้วนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางเจนัวนะครับ5เกมหลังสุดของเขาก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันครับแบ่งเป็นเสมอไป2ชนะ2และแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนชนะทางด้านปาม่าไปได้1-0ด้วยกันครับแต่ว่าเจนัวในตอนนี้ครับมีหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือเล่นเกมเยือนยังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน5เกมหลังสุดนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็ต้องไปเช็คในเรื่องของตัวผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับทัพหมาป่ากรุงโรมในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่า full team สุดๆนะฮะขาดไปเพียงไบอันคริสตันเต้คนเดียวเท่านั้นครับจากอาการบาดเจ็บครับนอกนั้นอยู่กันครบเคยไม่ว่าจะเป็นอาร์เต็มด็อกเบียบนะครับทางด้านของเปรเยกินี่ครับกัปตันทีมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเปาโลดิบาล่าเองครับก็กำลัง top form เช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านของเจนัวครับยังคงต้องมาลุ้นครับผู้เล่นบาดเจ็บอีกประมาณ 4-5 รายครับมิลานบาลเด้พวกนี้นะครับยังไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมวันนี้หรือว่าเวกเตอร์โอลิเวล่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่น่าจับตาดูเป็นทางด้านของปีนามอนตินะครับผมกองหน้าตัวเป้าของเจนัวเองนะครับสำหรับเกมวันนี้ก็แน่นอนว่าทางด้านของเจนัวนั้นน่าจะมาเน้นตั้งรับไว้ก่อนครับเพราะว่าช่วงหลังนั้นเขาก็เหนียวแน่นพอตัวในการไปเล่นเกมเยือนครับแต่ช่วงนี้ครับต้องบอกว่าหมาป่ากรุงโรมเนี่ยดุจริงๆครับโดยเฉพาะการเล่นในถิ่นตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าไว้ใจแล้วก็ดุดันพอตัวแล้วแฟนบอลก็หนุนหลังแบบนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนุกเลยนะครับสำหรับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ครับผมกับมองว่าเอาจริงๆแล้วทางด้านหมาป่ากรุงโรมเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่กัดไม่ปล่อยมากกว่าครับโดยเฉพาะแผลที่2แผลที่3น่าจะลึกพอตัวนะครับวันนี้ผมคิดว่าเจนัวน่าจะต้านไม่อยู่ละกันนะครับวันนี้ชอบโรม่าที่สุดเลยนะครับสกอร์ที่ผมคาดไว้ครับทางด้านของ AS โรม่าน่าจะเอาชนะเจนัวไปได้3-1ละกันนะครับ